สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกับ Shorty อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคลิปของเกม Kritika นะ จะเรียกว่า Critical ก็กระไรอยู่ มัน Kritika นะครับ ของค่าย Gamevil ตาสีเขียวนั่นเองนะครับ ค่อนข้างโด่งดังทีเดียวนะครับ ก็เกม Kritika นี่จะเป็นแนว แอคชั่นนะฮะ แอคชั่นนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเนาะนะครับ ก็เสริมให้อย่างหนึ่งคือเวลาเข้ามาเกมครั้งแรกต่อ Wi-Fi ไว้เลยว่าโหลด patch ค่อนข้างนานเหมือนกัน มีไฟล์โหลดเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต่อ Wi-Fi โหลดอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อโหลดเสร็จทุกอย่างแล้วก็จะเจอหน้านี้ฮะคือให้เราสร้างตัวละคร สังเกตนะ เราสามารถสร้างได้หลายตัวละครนะครับอ่ะสร้างกันเลยณตอนนี้นะฮะมีแค่2อาชีพเท่านั้นนะฮะก็มี Berserker นะฮะแล้วก็จะมีCat Acrobat นะฮะ Cat Acrobat นะครับ ก็ผม ID หลักผมเล่นตัวนี้ Cat Acrobat คือจุดดีข้อดีของเธอเลยก็คือว่าฟันเร็วมากรัวมากนะฮะไอ้ difficult นี่น่าจะหมายความว่าความยากในการเล่นนะฮะ อันนี้คือแบบตีรัวมากนะฮะ เดี๋ยวผมเล่นตัวนี้แล้วกันนะครับ Berserker นะฮะสำหรับการ cast นะครับ ชื่อก็เต็มที่แล้วครับ ใส่อะไรก็ใส่ไป ต้องเช็ค availability ด้วยนะฮะ ก็คือชื่อนี้ใช้ได้หรือไม่นะครับ ก่อนจะกด create นะ อันเนี้ยใช้ได้นะครับ กด create ไปนะฮะ คือเกมนี้จะมีเนื้อเรื่องให้ดูนะครับ แล้วการ skip ไม่มีนะฮะ มีแต่เร่งความเร็วของวิดีโออย่างเงี้ย เหมือนกับเราเปิดวิดีโอดูเนื้อเรื่องนะครับ ก็วิดีโอแบบนี้จะเกิดขึ้นมาบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะ สร้างความรำคาญให้กับคนที่ไม่ค่อยชอบดูอะไรเงี้ยชอบเล่นอย่างเดียว แต่บางคนก็ชอบนะครับ ดูเป็นวิดีโอก็ภาพสวยดีนะครับ ก็ อ้าว มันยังโหลดอีกเหรอนึกว่ามันโหลดเสร็จแล้วโอเคนะฮะนี่ก็จะเป็นการเริ่มเล่นนะฮะ ใช้2มือในการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่า BlueStacks สามารถใช้ WASD ได้ไหม อ๋อมันยังเดินไม่ได้ครับมันสอนอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้นะครับ ใช้ WASD เดินไม่ได้นะต้องลากเอา คือเกมสมัยใหม่อ่ะก็ใน BlueStacks อาจจะเดินได้ละใช้ WASD นะครับ แต่นี่ไม่ได้นะก็ต้องไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาโจมตีเนี่ยมันเดินไปข้างหน้าอยู่แล้วเดี๋ยวผมใช้วิธี เล่นแบบกากๆแล้วกันก็คือเดินเมาส์หนึ่งนะฮะลากมอนแล้วก็ตีทีเดียว นะฮะ สังเกตนะฮะว่าค่อนข้างที่จะ บูล้างผ่านเลยทีเดียว นะครับ ตัวนี้โจมตีถือว่าก็เร็วนะแต่ไม่เร็วเท่าแมวคือเร็วแบบ ฟุบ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 เลยคือเร็วมากๆนะฮะ อันนี้เขาสอนนะฮะมี skill เนี่ยกด skill อ๋อ skill ตัวนี้เป็นการ ควงสว่านนะฮะจะแตกต่างกับตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงจะโจมตีไปด้านหน้านะครับแต่โจมตีรัวๆเลยโจมตีไปด้านหน้า นี่ก็จะเป็นการตีควงสว่านก็โดนหลายตัวนะฮะ เหมาะสำหรับแท้งอ่ะผมดูจากสภาพนะเพราะว่าโดนลุมก็ใช้เวทได้ใช้เวทท่านี้ก็จะโดนทุกตัวนะฮะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงมันจะออกแนวเน้นโจมตีไปนะฮะ สู้กับบอสผมก็อาจจะสู้ลำบากนิดนึงต้องคอยหลบ skill มันจะโจมตีก็ ตีธรรมดากันเนี่ย skill ก็คือหลบนะครับพยายามหลบให้ทัน แต่นี้ผมไม่หลบเพราะว่ามันบังคับยากขี้เกียจหลบก็เล่นๆไปเลย แล้ว <laughs> skill ใส่ใครวะน่ะ หลบได้โดยอัตโนมัติ โอ้โหเรียบร้อยอะ ตอนจบมี slow motion ให้ด้วยครับตอนนี้เราฆ่าศัตรูได้เป็นยังไง เกมมีแค่นี้แหละนะฮะเกมมีแค่นี้คือระบบการต่อสู้เกมจะมีแค่นี้แต่ว่ามันยังมีระบบอื่นๆเพิ่มเติมเช่น อุปกรณ์สวมใส่นะครับ skill อะไรแบบนี้เป็นต้นนะเดี๋ยวค่อยไปดูกัน เกมนี้ก็คือมา cast ใช้เวลาไม่นานหรอกนะวิดีโอนี้นะครับ ก็มาเล่นให้ดูคร่าวๆนะฮะ อันนี้ก็ทุกๆครั้งที่จบด่านจะมีการให้เปิดกล่องด้วยนะครับถ้าเกิดได้ของไม่พอใจสามารถเปิดใหม่ได้ได้ใช้ราคา7เพชร7กะรัตนะฮะ7เพชร เพชรก็คือเงิน cash นั่นแหละนะถ้าไม่มีก็นะครับต้องยอมรับสภาพดวงของตัวเองไปนะครับ มีวิดีโอใหม่แกผมขอ skip เลยแล้วกันนะ skip เลยนะครับ ยังโหลดอีกก็ทยอยโหลดงี้แหละก็นะครับก็สนุกดีนะเกมนี้ level up เลยนะครับ level up มันก็จะคอยแบบเปิดระบบนู่นนั่นนี่ขึ้นมาเรื่อยๆนะเปิดระบบนู่นนั่นนี่ขึ้นมาเรื่อยๆนะอย่างเช่นเนี้ยซ็อกเก็ตนะฮะเอาฝังเพชรนะฮะ quest นะครับประจำวันอะไรพวกนี้ craft ของนะฮะ enhance ก็คือตีบวกนะคือต้องเลเวลถึงมันถึงจะเปิดหมดเพราะตอนนี้ก็คือเลเวล10ก็จะเปิดทุกระบบนะครับ โอเคอันนี้มันพาไปดูสำรวจกระเป๋านะฮะจริงเกมนี้ก็ค่อนข้างอำนวยความสะดวกไปค่อนข้างเยอะแล้ว partner ของเราก็น่ารักทีเดียว <laughs> น่ารักเลย ก็เกมนี้มันจะบอกอยู่แล้วครับว่าอุปกรณ์ไหนดีไม่ดีใส่แล้วเพิ่มเท่าไหร่บ้างนะครับกดที่อุปกรณ์แล้วกด equip ได้เลยนะครับหรืออันไหนไม่พอใจขายก็ได้นะครับแล้วสามารถตีบวกได้ด้วยแต่ต้องเวล7ก่อนนะฮะนี่ equip ไปนะฮะ แล้วก็จะขึ้นสัญลักษณ์ตัว E ตัวนี้นะฮะว่าเราใส่อยู่ นะครับนี่ก็จะมี CP อันนี้ก็คือ น่าจะ ผมไม่ CP คืออะไรอ่ะอ๋อคือเป็นค่าความเก่งกาจของตัวละครนั่นแหละเหมือนกับหลายๆเกมที่ชอบมีนะว่าตัวละครเราระดับพลังเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะได้อะไรมาติดตั้ง potion ก็ติดตั้งได้นะครับ เวลาสู้ในด่านอะไรอย่างนี้แล้ว จะได้มี potion กดใช้นะครับ อวตารไม่มีนะอวตารก็คือซื้อของ cash มานั่นแหละนะฮะ ก็มาดูอื่นๆกันนะฮะว่ามีอะไรอีกบ้างนอกจากเมนมันยังไม่ให้ทำอย่างอื่นนะครับต้องลุยก่อนนะฮะต้องลุยก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูอย่างอื่นกันเนาะ ก็จะมีระบบของด้วยนะก็คือของพวกนี้เราก็เหมือนกับเป็น booster อ่ะเวลาเราจะลง dungeon นะครับก็สามารถซื้อ booster พวกนี้ได้ booster พวกนี้ไม่จำเป็นต้องซื้ออย่างเดียวนะเราสามารถที่จะลงดันแล้วก็ได้มาได้ด้วยนะฮะมันจะขึ้นเป็นเลขแทนขึ้นเป็นเลขแทนเงินนะครับ แล้วก็ในแต่ละ dungeon จะมีระดับความยากอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นเคลียร์ easy ก่อนนะฮะถึงจะไประดับที่สูงกว่าได้ แล้วก็เลือกเพื่อนนะฮะนี่ striker นะแต่ว่าอันนี้เขาบอกเวล9ถึงจะเลือกเพื่อนไปลุยได้นะครับแล้วดูคนนี้ดิ น่าจะเป็น NPC นะเลเวล50 CP 40,000 กว่านะครับ โอเคก็รอโหลดอีกแป๊บหนึ่ง ตัวละครอื่นๆผมยังไม่แน่ใจว่าได้มาได้ยังไงนะก็คือมันไม่มีให้ซื้อด้วยอ่ะตัวละครหรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้ช่างมันนะฮะเดี๋ยวไปลุยก่อน เฮ้ยเดินได้ยังอ่ะอ๋อลืมไปอ่ะต้องแถวฝั่งซ้ายนะครับคือกดตรงไหนก็ได้แถวโซนซ้ายอ่ะ อันนี้ผมจะลำบากหน่อยเพราะจะมีศัตรูที่โจมตีไกลอยู่ด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอก ก็วาร์ปไปหาเลยนี่หลบนิดนึง ให้แต่ตัวนี้โจมตีแรงนะพูดถึงแรงกว่าผู้หญิงอย่างเห็นได้ชัดเลยอย่างผู้หญิงมันตีเร็วจริงฮะแต่ว่ามันเบากว่า ตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครึ่งๆได้เลยมั้งเนี่ย คือผู้หญิงโจมตีชุดเดียว ไม่ตายนี่ก็ไม่ตายนี่หว่า เฮ้ยหรือว่ามันพอกันวะ <laughs> ช่างมันนี่แล้วแต่นะเพราะมันสร้างได้หลายตัวละครอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสนะสร้างได้ หมดยัง มาอีกตัวหนึ่งนะขออภัยในความกากเลยนะครับเพราะไม่รู้จะทำไงนะฮะเพราะว่ามันใช้คีย์ไม่ได้นะฮะ ใช้คีย์บอร์ดไม่ได้นะครับแต่บางเกมใน BlueStacks ก็ใช้ได้นะเหมือนที่ผม เคย cast ให้ดูนะครับ เกมอะไรนะหลายเกมเลยอ่ะใช้ได้อย่าง อะไรนะเกอกันเกอร์ซีอันนั้นก็ใช้คีย์บอร์ดได้นะใช้คีย์บอร์ดในการเดินนะครับ แล้วก็ Soul Guardian นะ Soul Guardian ก็ใช้คีย์บอร์ดในการเดินในการโจมตีได้นะครับ คือเกมใหม่ๆมามันจะมี จริงๆมันก็ไม่ได้ใหม่นะพูดถึงมันเกมมันเปิดไปสักระยะหนึ่งอ่ะเหมือนกับทางผู้พัฒนา BlueStacks อ่ะเขาก็ทำขึ้นมาแต่ในความเป็นจริงมันน่าจะมีเมนูให้เราตั้งเลยเนาะว่า สำหรับเกมนี้ใช้คีย์บอร์ด หมายความตัวไหนหมายความว่าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะตั้งได้ถ้าตั้งได้ดีกว่านี้เยอะนะฮะ โอเคชนะอีกแล้ว ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยเห็นไหมการเล่นง่ายๆแบบนี้ฮะ โอ้เล่นกากๆอย่างนี้ยังได้ rank double S อีกเข้าใจว่าเดี๋ยวหลังๆจะยากนะหลังๆจะยากขึ้น นี่ได้เกาะมาใหม่นะฮะ คือเอาจริงถ้าเกิดได้ของดีๆมาโอกาสเปิดได้ของดียากมากนะยากมากจริงๆผมเคยเล่นมาตั้งแต่มันแรกๆที่มาเปิดอะแต่นี่ผมเพิ่งกลับมา cast นะฮะ ช่วงนั้นรู้สึกยังไม่ได้ cast มั้ง <laughs> หรือไม่ก็ทำอะไรอยู่ ก็เลยไม่ค่อยได้ cast นะครับมียิงมีเกมอีกหลายเกมที่ผมอยาก cast นะฮะอันนี้ระบบอันนี้นะ ระบบกล่องสมบัตินะครับกล่องสมบัติคือจะเอาไว้เมื่อเราได้กุญแจมาก็เอามาเปิดได้นะครับอย่างเงี้ยตอนนี้เราได้กุญแจถามว่าได้มาจากไหนได้มาจากลงดันนั่นแหละก็มีโอกาสได้ นี่ก็ได้กุญแจสีเงินมานะจริงๆเปิด3อันเลยก็ได้แต่ว่าระบบมันให้เปิดทีละอัน เปิดมาก็จะมีโอกาสได้เงินได้ของ booster ได้พวกเครื่องป้องกันอะไรพวกนี้นะก็ดูรายละเอียดได้นะว่ามีอะไรบ้างเห็นไหมมี booster มีเงินแล้วก็มีของเสริมใส่ด้วยสวมใส่ด้วยนะฮะ เปิดก่อนเปิดก่อน โอ้ได้แต่เงินแม่แย่จัง น่าจะจบระบบการสอนแล้วมั้งเข้าใจว่าเมื่อถึงเลเวลตามที่ระบบนั้นๆเปิดมันก็จะสอนนะครับแต่จริงๆมันไม่ซับซ้อนนะครับไม่ซับซ้อนนะทำตามที่เกมสอนได้เลยนะเพราะฉะนั้นผมคงไม่ cast ไปไกลนะฮะก็ cast แค่บริเวณแถวนี้แหละนะ <laughs> โอเคก็มีจดหมายเข้ามาไหนดูสิ ได้ของ GM นะฮะเป็นจดเป็นอะไรเนี่ยกุญแจนะฮะแล้วก็ login fast event flash นะ flash event ได้อะไรมาวะนี่คืออะไร ดูไม่ได้ด้วยต้องเปิด friend gift เพื่อนก็ส่งของให้กันได้นะครับแต่นี่ไม่มีเพื่อนนะเพื่อนก็นี่ฮะตรงนี้ระบบเพื่อน นะครับก็หาเพื่อนได้นะครับหาจากชื่อได้เลยนะหาจากชื่อได้เลยนะครับหาจากชื่อได้เลย นะ นี่ตัวใหม่ผมฮะนี่ตัวนี้เวล4เองแหละเพิ่งเล่นมาไม่นานมาเนี่ยก่อน cast นะครับมารื้อฟื้นความจำทรงจำก่อนนะหายไปนาน นะจริงๆเกมนี้ login ได้2แบบคือ login ด้วยระบบของเกมนะฮะ มันชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ต้องเข้ามาตอน login อ่ะมันจะมีให้ใส่ ID password และอีกอันหนึ่งคือเข้ามาแบบเป็น guest คือทดลองเล่นนั่นเองนะแล้วพอดีโชคร้ายครับที่แล้วที่ผมเล่นแบบ guest นะก็เลยอ่ะซวยไปนะครับไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นระบบเพื่อนนะฮะก็ถ้าจะหาเพื่อนก็ search ได้เลยหรือกด recommend นะครับ recommended ก็ได้อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนที่เลเวลใกล้เคียงกันนะฮะ มีบอกไว้นะว่า on ล่าสุดเมื่อไหร่นี่7วันที่แล้ว <laughs> ก็คงไม่เล่นแล้วหลายพวกเนี้ย ก็ไม่ต้อง add หรอก เอ๊ะได้อะไรมาใหม่กันเนี่ย อ้าวแล้วมันมันขึ้น N อยู่วะสงสัยค้างโอเคมาดู option กันบ้าง กราฟิกปรับได้ด้วยนะใครที่เล่นแล้วก็ตุกก็มาปรับได้นะครับปรับได้แล้วก็ notification เนี่ยถ้าใครไม่อยากให้ระบบเกมแจ้งเตือนก็ปิดซะนะอย่างผมอะชอบปิดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันเด้งรำคาญมาก energy เต็มก็เด้งได้ของนู่นก็เด้งอีเวนต์มาก็เด้งเพื่อน add มาก็เด้งอะไรเงี้ยคือมันรำคาญมากแล้วมันเปลืองแบตของเครื่องเราด้วยนะฮะก็ปิดไปเถอะ Game info อันนี้ก็จะมา เป็นเกี่ยวกับตัว ID ของเรานะ สามารถเปลี่ยนตัวละครที่หน้าจอนี้ก็ได้ หรืออันเนี้ยนะครับ login นะอย่างที่ผมบอก login ด้วยHive นะถ้าเกิดว่า login ตอนนี้ได้ 40 เพชรทันทีนะครับ เนี่ยก็ Hive ก็จะเป็น จะเรียกว่าอะไรเดี๋ยว เป็นค่ายเกมอีกค่ายหนึ่งก็ได้มั้งนะครับชื่อ Hive นะฮะ ก็ไอ Hive เนี่ยสามารถที่จะ ล็อกอินด้วย Account ของ Gamevil ก็ได้นะ ใครมี Account Gamevil อยู่แล้วสามารถล็อกอินทับซ้อนกันได้นะครับ อันนี้ผมกดมาให้ดูก่อนแต่ผมไม่สมัครให้ดูนะ เอามาให้ดูเฉยๆว่าเนี่ยมันสมัครได้นะฮะ ใช้ Hive นี่น่าจะเป็น ID กลางที่ล็อกอินโอเคก็นะ ไม่ยากนะฮะ ก็ลองมานะครับ สร้าง ID และล็อกอินเพื่อจะได้เงินฟรีๆกันนะครับ เครดิตก็ไม่มีอะไรนะ ผู้พัฒนานะเป็นเกมจากเกาหลีนะ ดูจากผู้พัฒนาเป็นเกาหลี แล้วก็เสียงตัวละครที่โจมตีอะไรเงี้ยก็จะเป็นเกาหลีด้วย นะครับ โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า จริงๆอยากจะ cast ให้ไปถึงเลเวลสูงๆเลยแต่ว่า อย่างที่ผมบอกอะว่าเกมนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ ก็หลายๆอย่างก็จะเหมือนเกมอื่นนะครับ ก็เลยคิดว่าเอ้ยเนี่ยแนะนำเบื้องต้นนะคะให้ผู้ที่ หลงเข้ามาดูแล้วกันใช้คำว่าหลง <laughs> หลงเข้ามาดูนะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบคอแอคชั่นนะครับบูเจอมอนเยอะๆอะไรเงี้ยลักษณะเป็นการลง dungeon ด้วย แล้วก็เกมก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่โหลด patch นาน ก็ตีความได้ว่าใหญ่ก็แล้วกัน <laughs> นิดนึง สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ฮะก็ขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนนะฮะเพื่อนๆนะครับจากFacebook ด้วยนะฮะที่มาให้กำลังใจกันนะฮะค่ายแล้วก็มีแฟนเพจนะฮะที่คอยให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกมสม่ำเสมอเลยก็คือพลาดไม่ได้เลย2เจ้านี้นะฮะ คนแคสเกมมือถือกับเกมมือถือญี่ปุ่นนะฮะสองเพจนี้คือให้ข้อมูลเกมใหม่ๆมาตลอดนะฮะผมก็มีโอกาสได้เข้าไปเล่นตลอด โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ฮะ